ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะ แม่ทัพน้อยที่ 4 นะคะ ได้เปิดการฝึกอบรมเสริมสร้างประสิทธิภาพ งานด้านกิจการพลเรือนให้กับชุดคุ้มครองตำบล ประจำปีงบประมาณ 2567 ที่ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยจังหวัดปัตตานีค่ะ ที่โรงยิมกรมทหารราบที่ 153 ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทย ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี พลโทปราโมท พรหมอินทร์ แม่ทัพน้อยที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมสร้างประสิทธิภาพ งานด้านกิจการพลเรือนให้กับชุดคุ้มครองตำบล ซึ่งกองบังคับการควบคุมกองอาสารักษาดินแดน จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ จัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การปรับทัศนคติและการสร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ กฎหมายความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และหลักสิทธิมนุษยชน รวมถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติด การเสริมสร้างหมู่บ้านฮูกุมปากัตการพูดในที่สาธารณะ และรวมทั้งการปรับเปลี่ยนบุคลากร บุคลิกลักษณะท่าทางของผู้เข้ารับการฝึกอบรมค่ะ
โดยทั้งหมดจะเป็นการสร้างเสริมความสามารถในการสื่อสารและยกระดับศักยภาพของชุดคุ้มครองตำบล ในการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งมีพิจารณาจากผู้ที่ไม่เคยเข้ารับการฝึกชุดคุ้มครองตำบลละ 3 นาย แบ่งออกเป็น 4 รุ่นประกอบด้วย ชุดคุ้มครองตำบลในพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอยะรังอำเภอปะนาเระอำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีอำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลาอำเภอยี่งออำเภอสุขิรินอำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสและอำเภอเทพา จังหวัดสงขลาครับ